สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้มาพ้อกันในบรรยากาศครัวริมทุ่งอีกแล้วครับวันนี้เดี๋ยวสิจัด เมนู หนูครับพี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูหนู เฮ็ดสูตรใดพี่น้องถ้าเบิ่งนำกันครับพี่น้องผมเฮ็ดสูตรพิเศษแล้วก็ เบิ่งกันครับว่าสูตรนี้สิเป็นจังไดครับ บ่มีชื่อดอกครับแต่ว่าผมตั้งชื่อมันว่า หนูลุยดงครับพี่น้อง <laughs> เมนูหนูลุยดงครับพี่น้องสิเป็นจังไดเดี๋ยวจังถ่าเบิ่งกันครับผมว่า สิพาพี่น้องเฮ็ดสูตรใด มันสิออกมาหน้าตาเป็นไดสิแซ่บบ่แซ่บถ้าเบิ่งครับผมหนูลุยดงครับผมไปครับผมไปเฮ็ดหนูลุยดงนำกันครับผม นี่ครับพี่น้องเครื่องเฮา คล้ายๆขัวหนูเลยเดี๋ยวสิขัวให้มันสุกซะก่อนแล้วก็เดี๋ยวสิ ห่อเป็นย่างหมก เดี๋ยวสิใส่ผักเพิ่มอีกครับพี่น้องนี่ครับมีพวก เครื่องเฮาใส่ลงไปละ หนูลุยดงผมพี่น้อง ถ้าซิมกันแซ่บแน่นอน หนูลุยดง ไฟแห้งๆสิล่ะพี่น้องจังแบบ สุดยอด ครับผม เดี๋ยวเราสิไปปรุงบัดที่นี่ไปปรุงแล้วก็เดี๋ยว เฮ็ดเป็นหมกมาย่างครับบัดนี้ เด็ดแน่นอนครับสูตรนี้ มาพี่น้อง ปรุงปรุงปรุง ปรุงเลย ท่านได้ใส่หยังอยู่เด้อพี่น้อง ผงนัว ปลาแดก ปลา ผัก อ้าวพี่น้อง จริงๆอันนี้ก็กินได้เด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเราสิเอาหมกไปย่างก่อนบ่ครับบัดนี้ เรียบร้อยครับย่างเตาครับอันนี้ พี่น้องย่างต่อไปเนี่ย ใส่เวลาสักพักหนึ่งเลยพี่น้องย่างไว้เรื่อยๆ สูตรนี้เด็ดแน่นอนครับ แซ่บแน่นอน เอาพี่น้องเริ่มหอมได้ที่แล้วครับ สุดยอดแล้วเนี่ย เอาพี่น้อง เดี๋ยวเด้ กับข้าวเฮาพี่น้องเอ้ยหอมใบตอง ตาไทยกินก่อน <laughs> ตาไทยกินละตาไทย รอบ่ไหวแล้วมันโดน เบิ่งเบิ่งเบิ่งอุ้ย สมุนไพรล้วนๆพี่น้อง แซ่บแซ่บ หอม หอมอีเด้อหวาน โอ้ยฮ้อนๆครับ แซ่บครับ ยอด มามาพี่น้องบัดนี้โอ้ นุ่มนุ่ม หนูลุยดงครับ ขั่วแล้วมาหมก แมงวันหลาย ยอดครับ โอ้พี่น้อง แมงวันหลายแฮง ครับครับ ขัวดีๆแล้วมาหมก เดี๋ยวจะไปให้ตาไทยกินน้ำได้พี่น้องแซ่บ ข้าวโพดอันนี้มันได้พี่น้องแมงวันหลาย ถืกหนูแฮงแบบว่าแฮงแบบว่าบินมาดีพี่น้อง <laughs> ถืกกินหนูแมงวันเนี่ย สุดยอดแล้วครับ กะครับผม กะมื้อนี้หากินแบบบ้านกะจัดเมนูหนูลุยดงนะครับพี่น้อง หนูลุยดง แบบแซ่บๆ สู่พี่น้องกินนะครับผม กับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าแล้วครับผม กะนี่ครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปสิมีหยังกะถ่าลุ้นถ่าเบิ่งครับ มื้อนี้กะครับผม คือเก่าครับผม ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกะถ่าลุ้นถ่าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ